บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะทุกคน ข้าว 15 ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเด้อค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง งานนี้ก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะจ้า เพราะว่าหว่านตั้งแต่ก่อนหมู่ ยามเช้าๆ อีตะเว็นกำลังขึ้นเนาะจ้า แดดก็สิส่องแบบนี้เลยนะคะ พามาเบิ่งตั๊กแตนจ้า ออกหลายคัก พอมันออกหลายๆ แบบนี้เฮาก็คิดหนักเลยจ้า เฮาสิหาหญ้ามาแต่ไสน้อเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เปลืองหญ้าเติบอยู่เด้อจ้า ส่ำงัวตัวหนึ่งพุ้นได๋นี่ ถ้าผู้ใดคิดจะเลี้ยงเป็นอาชีพนี่ต้องปลูกหญ้าหลายๆ เด้อค่ะทุกคน โรงเรือนใหญ่นี่ก็สิเป็นของพ่อใหญ่กี้เนาะจ้า แต่ว่าก็คุณยายนั่นล่ะเพิ่นเลี้ยงให้ แล้วก็สิมีโรงเรือนน้อยอีกอันหนึ่งเนาะจ้า ของคุณยายเพิ่นเลี้ยงไว้ถ้ากินเนาะจ้า ของคุณยายก็ฟักแล้วคือกันเนาะจ้า แต่ว่ามันเหลืออีกสองถาดนะคะทุกคน ก็เลยได้เฮ็ดกรงเพิ่มอีกกรงหนึ่ง ช่วงนี้ปุ๋ยก็สิเป็นคุณแม่ลูกสามค่ะทุกคน ก็สิมีหลานสาวมาเพิ่มเนาะจ้า เพิ่นมาตั้งแต่ทางกันทรลักษ์พุ้นเด้อค่ะทุกคน น้องสาวเพิ่นไปได้ผัวอยู่ทางนั้นเนาะจ้า มื้อนี้เฮาเห็นว่าบรรยากาศมันดีเนาะจ้า บ่ฮ้อนแฮงนะคะทุกคน ครึ้มๆ เนาะจ้า คือจั่งทำท่าคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ แต่ก็บ่ตกเนาะ เฮาก็เลยสิมาเคลียร์พื้นที่หม่องนี้ไว้ถ้าปลูกผักจ้า อันนี้ก็จะเป็นกรงตั๊กแตนอันเก่าเนาะจ้า มันฮ้างแล้วนะคะทุกคน ก็เลยสิมารื้อออกเนาะจ้า ก็สิมาตอกไม้ไผ่ออก แล้วก็ถอนตะปูออกให้เบิดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าลูกหลานเฮาหลายแฮงนะคะ เดี๋ยวลูกสิเหยียบตะปูเนาะจ้า เคลียร์กรงตั๊กแตนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็สิมาเริ่มถางหญ้านะคะทุกคน หม่องนี้ก็สิเป็นค้างบักถั่วเก่าเนาะจ้า ปุ๋ยรื้อไม้ออกเบิดแล้วนะคะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็นหนานปลูกผักเนาะจ้า ข้างหลังที่เห็นเป็นค้างนั้นเฮาก็ปลูกบักอึไว้แล้วเนาะจ้า เป็นบักอึทรงน้ำเต้าเนาะจ้า หน่วยแบบว่าออกสีเหลืองๆ นั่นนะจ้า ผิวเรียบๆ นะคะ สิลองปลูกเบิ่งจ้าว่ามันสิเป็นบ่ ถางหญ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็สิมาขุดแบบนี้นะคะ ก็สิเฮ็ดเป็นสองแปลงเนาะจ้า เฮาก็สิไปเอาขี้แกบเน่ามาใส่นำเนาะจ้า เนื่องจากว่าเฮามีโรงสีเองนะคะทุกคน ถ้าใส่แปลงละกระสอบก็สิพอดีเลยค่ะทุกคน เพื่อดินมันสิบ่ได้แน่นแฮงเนาะจ้า แต่มื้อนี้ปุ๋ยก็สิใส่แปลงละครึ่งกระสอบก็พอจ้า เนื่องจากว่าเอามาบ่ได้เนาะจ้า มันหนักนะคะ รถซุกก็บ่อยู่เนาะจ้า พ่อเพิ่นเอาไปตัดหญ้าอีกนาหนึ่ง สมดินกับแกบผสมกันเนาะจ้า พอตั้งแต่ว่าดินมันบ่แน่นแฮงน่ะนะจ้า พอเฮ็ดเป็นแปลงแบบนี้ได้แล้วเนาะจ้า เฮาก็สิมาโรยด้วยปุ๋ยคอกอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แม่ก็บอกว่าให้ส่งฝุ่นส่งปุ๋ยดีๆ เนาะจ้า ผักเฮาจั่งสิงาม แต่ว่ามันข้ามขั้นตอนนั้นมาแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยสิใส่ปุ๋ยคอกเอาแบบนี้เลยล่ะจ้า ช่วงนี้ปุ๋ยคิดว่าฝนน่าสิเบิดแล้วเนาะจ้า ก็เลยว่าจะเริ่มปลูกผัก อยู่บ้านเฮาก็ดีไปจั่งหนึ่งเนาะจ้า ได้ปลูกผักกินเอง ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีเวลาได้เบิ่งลูกไปนำเนาะจ้า นอกจากได้เบิ่งลูกแล้วก็ยังได้เบิ่งพ่อกับแม่นำเนาะจ้า เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด มื้อนี้อีแม่เพิ่นก็วิ่งเวียนหัวอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็จักสิว่าเป็นนำอีหยังเนาะจ้า บ่สำบายหรือว่าผิดกระบูนก็บ่จักจ้า ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็สิมาเริ่มหว่านผักเด้บัดทีนี้ อันนี้ก็สิเป็นผักชีเนาะจ้า เม็ดผักนี่เฮาก็ซื้อมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วล่ะเนาะจ้า แต่ว่าบ่ทันได้ปลูก เพราะว่าช่วงนั้นฝนมันเร่งแฮงนะคะ มื้อนี้ก็สิปลูกทั้งผักชีหอมแล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้า ผักชีนี่เฮาก็สิปลูกออกช้าแหน่จักหน้อยหนึ่งล่ะจ้าทุกคน ประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะจั่งสิได้เห็นเพิ่นเกิดขึ้นมาเนาะจ้า เฮาก็สิเป็นคนใจร้อนเนาะจ้า เวลาที่เฮาปลูกอิหยังนะคะ เฮาก็อยากให้มันออกไวๆ เนาะจ้า ก็สิมาส่องเช้าส่องแลงอยู่หั่นล่ะ มีผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้า มื้อนี้เห็นมีผักสลัดอยู่นำนะคะทุกคน อันเม็ดผักนี่ซื้อมาก็บ่ได้ปลูกอีหลีค่ะทุกคน บางอันก็แกะไปแล้วก็มีเนาะจ้า แบ่งออกไปปลูกก็มีนะคะ สำหรับปุ๋ยแล้วนะคะ ผักสลัดนี่ปลูกยากแฮงค่ะอีหลีค่ะ ปลูกบ่เคยได้ใหญ่นำเขาจักเทื่อนะคะ แต่ก่อนเฮาเพาะใส่ถาดเนาะจ้า บ่มีเวลาได้เบิ่งเอานะคะทุกคน มันก็เลยบ่ใหญ่เนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็เลยว่าเฮาสิลองหว่านใส่ขี้ดินไปเลยเนาะจ้า ถ้าเกิดว่าเพิ่นงอกหลายเนาะจ้า เฮาจั่งสิแยกไปเฮ็ดแปลงใหม่ ประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนาะจ้า ซื้อหอมแบ่งมานะคะ แต่ว่าบ่ทันได้ปลูกเนาะจ้า เนื่องจากว่าฝนเร่งแฮงนะคะ ไปๆมาๆเนาะจ้า น้องเพิ่นถืกความชื้นนะคะ เพิ่นก็เลยงอกแบบนี้เลยเนาะจ้า บางอันมันก็เน่าไปแล้วก็มีนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาตักน้ำในนาข้าวนี่ล่ะจ้า ไปหดนะคะ เพราะว่าเฮาบ่อยากปั่นน้ำเนาะจ้า ถ้าปั่นน้ำก็คือต้องไปปั่นอยู่เถียงพ่อใหญ่เนาะจ้า ต่อน้ำมานะคะ ก็เลยว่าสิใช้บัวรถนี่ล่ะจ้า ตักน้ำในงานนามาหดเอา ลูกสาวลูกชายก็ย่างนำก้นกันหลายๆอยู่จ้า กลับไปกลับมา เดี๋ยวก็มาฟ้องว่าผู้นั้นบ่ให้เล่นนำ ผู้นี้บ่ให้เล่นนำเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิปลูกผักประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน ปลูกไปนำเรื่อยๆเนาะจ้า ทยอยปลูกนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะจ้า ปลูกหลายก็กินบ่เบิดดอก ในส่วนของผักสลัดเนาะจ้า ก็สิหาแนวมาปกไว้แบบนี้เนาะจ้า ถ้าเฮ็ดแบบนี้ประมาณมื้อสองมื้อเพิ่นก็งอกแล้วจ้า เด็กน้อยก็จักแม่นหยังจ้า เป็นวนๆอยู่ ย่างหลบไปหลบมาอยู่เนาะจ้า ไปไสก็ไปนำกันเนาะจ้า ย่างนำก้นกันสามสหายแบบนี้เลยเนาะจ้า สี่กับแม่ ว่าตั้งแต่ติงคิงก็ถามโลดเนาะจ้าว่าสิไปไส ช่วงนี้พ่อใหญ่กี้เพิ่นเข้ากรุงเทพฯเนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยรับหน้าที่มาให้อาหารปลา ปลาพวกนี้ก็คือออกมาจากบ่อเนาะจ้าพี่น้อง ประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้า ฝนก็ตกนะคะทุกคน ช่วงนั้นน้ำมันหลายเนาะจ้า คันแทก็เลยขาด พอน้ำในงานนางานนี้หลายๆเนาะจ้า ปลาในบ่อเฮาก็เลยอาศัยช่วงที่น้ำขึ้นหลายๆนะคะ ออกมาจากบ่อเนาะจ้า ก็สิมาอยู่นำงานนาแบบนี้ บัดทีนี้คันแทขาดค่ะทุกคน น้ำก็เลยลดเหลือลงแค่ส่ำนี้เนาะจ้า ปลาในงานนี้ก็คือหลายแฮงคักนะคะ ก็สงสัยอยู่ว่าก็คงจะลงไปนำน้ำหลายเติบเลยจ้า เพราะว่าคันแทขาดยามกลางคืนบ่มีคนเห็น ปกติแล้วปลาในสานี่สิหลายแฮงคักนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้พวกปลานิลก็คือบ่เห็นเลยเนาะจ้า เหลือแต่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ พวกปลาตะเพียนตัวน้อยๆ ปลานิลตัวน้อยๆ ก็คือบ่เห็นเลยเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นซื้อมาปล่อยหลายรุ่นนะคะ ที่เห็นในป่าข้าวก็ถือว่าบ่หลายเนาะจ้า เพราะว่ามันมีปลานานำนะคะ พวกปลาดุกปลาเข็งก็มีเนาะจ้า คลิปมื้อนี้ก็สิยาวแหน่เด้อค่ะทุกคน 5 นาทีนะคะ ผู้ใดเบิ่งจบคอมเมนต์มาบอกปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะ บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวเลยค่ะช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ